คุณวราวุธครับลูกๆคุณวราวุธเองรู้สึกไงกับสถานการณ์ตอนนี้ได้อธิบายให้ลูกๆฟังแค่ไหนแล้วก็เข้าใจแค่ไหนครับ
อ๋อทุกคนเข้าใจดีนะครับเพราะว่าทั้ง
อ่า
ผมมีลูกสาวคนโตแล้วก็ลูกชายอีก2คนคนกลางกับคนเล็กซึ่งลูกชาย2คนนั้นเนี่ยศึกษาอยู่ที่ประเทศอเมริกานะครับแล้วตอนนี้ก็โชคดีที่ว่าเอาเขากลับมาตั้งแต่ตอน
ครับ อืม
ประมาณปลายเดือนกุมภาแล้วก่อนที่จะเกิดสถานการณ์ที่บานปลายในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับส่วนลูกสาวเนี่ยก็เป็นนักสเก็ตทีมชาติฉะนั้นเขาเรียนหนังสือเนี่ยออนไลน์มาประมาณ
ครับ อืม
4-5 ปีแล้วฉะนั้น distance learning หรือว่า
ครับ
online learning สำหรับเขาเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับแถมยังหัวเราะน้องๆอีกว่าคราวนี้จะได้รู้ละว่าไอการเรียนออนไลน์เนี่ยมันยากอย่างไร
<chuckles> อืม
นะครับแต่ว่าลูกๆทุกคนเนี่ยเข้าใจดีเลยว่าตอนนี้ยังกลับไปเขาก็อยากกลับไปหาเพื่อนๆเขานะครับแต่เขาก็เข้าใจถึง
อืม ครับ
ข้อจำกัดแล้วก็บางประเทศก็จะมีมาตรการหรือแนวความคิดที่ไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็เลย enjoy เวลาที่อยู่บ้านเพราะว่าไม่เคยได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างนี้นานขนาดนี้นะครับ
โอ้ โอ้
ค่ะ
นี่เป็นด้านบวกของโคโรนาไวรัสที่คาดไม่ถึงเลยนะคุณวราวุธ <chuckles>
ถูกต้องทุกครอบครัวได้อยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกันทุกวันข้าวเช้าข้าวเย็นเจอกันทุกวันเป็นอะไรที่ไม่เคยเจอเพราะลูกๆผมเองก็ เป็นวัยรุ่นเต็มที่นะครับถ้าปกติก็คงไปไหนตอนไหนกันแล้วแต่ว่านี่ตอนนี้ทุกคนก็อยู่บ้านนั่งเล่นเกมบ้างอ่านหนังสือกันบ้างอะไรอย่างนี้บ้างเป็นสิ่งที่ดีครับ
อ่าอ่า อืม ครับ อืม
ค่ะ แล้วคุณวราวุธเองมีโอกาสได้ไป ชมความงามธรรมชาติเยอะขึ้นสมบูรณ์มากขึ้นไหมคะช่วงนี้ค่ะ
ต้องเรียนว่ายังไม่ได้ไปเยอะเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ยใช้เวลาพอสมควรในการเดินทางไปทางภาคเหนือนะครับเพื่อไปดูสถานการณ์ไฟป่านะครับต้องเรียนว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดไม่เจอสถานการณ์โควิด -19 เนี่ย สถานการณ์ไฟป่าหรือว่าหมอกควันภาคเหนือเนี่ยนะครับจะขึ้นหน้าหนึ่งทุกวันแน่นอนนะครับดังนั้นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมขึ้นไปจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ
อืมอืม
7-8 รอบด้วยกันเดี๋ยววันมะรืนนี้ผมเองก็จะขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งในการที่จะสรุปเป็นการถอดบทเรียนว่าไฟป่าปีนี้เนี่ยเราได้บทเรียนอะไรบ้างเราจะป้องกันอะไรอย่างไรบ้างในปีหน้านะครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์ไฟป่าทางภาคเหนือเนี่ยก็เรียกว่าน่าจะจบแล้วนะครับและจากนี้ไปก็ผมก็จะได้มีโอกาสไปดูสถานการณ์อุทยานต่างๆที่ภาคใต้ดูเรื่องปัญหาเรื่องภัยแล้งนะครับที่อยู่ตามภาคต่างๆของประเทศไทยด้วยต่อไปนะครับ
ถือว่าเป็นโอกาสอย่างไรสำหรับทรัพยากรธรรมชาติในไทยคะช่วงหลังนี้ก็เห็นความงดงามเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในภาคใต้ท้องทะเลนะคะ มีสัญญาณบวกจากโควิด -19 ยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนว่าถ้าปกติถ้าย้อนหลังกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับอยู่ๆรัฐมนตรีสั่งปิด อุทยานแห่งชาติ155แห่งเนี่ยผมคิดว่าคงโดนปลดจากตำแหน่งแน่นอนนะครับพี่น้องประชาชนคงต่อว่ากันมากมายถ้าว่าอยู่ๆเนี่ยอยากจะปิดอุทยานแห่งชาติเพื่อ <coughs> ขอโทษครับเพื่อให้สัตว์ป่าได้พักแต่ว่าพอเจอสถานการณ์โควิดปุ๊บเราปิดมาตั้งแต่ตอนช่วงเดือนมีนาคมนะครับมาจนถึงวันนี้เนี่ยเป็นเวลา2เดือนประมาณเกือบ2เดือนแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนว่าพี่น้องประชาชนทุกคนก็คาดไม่ถึงไม่มีใครคาดถึงเลยว่าเพียงเวลาแค่ยังไม่ถึง2เดือนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นสิ่งต่างๆที่ มันควรจะเป็นยกตัวอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติทางบกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาใหญ่หรือหลายๆที่เนี่ยมีสัตว์ป่าออกมามากมายมีเลียงผามีช้างออกมานั่นเพราะนั่นคือบ้านของเขาหรือแม้แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุทยานแห่งชาติทางทะเลนะครับมีโลมามาเล่นกับเรือของเจ้าหน้าที่นะครับมีวาฬเข้ามานะครับมีเต่าทะเลอย่างเช่นเต่ามะเฟืองเนี่ยขึ้นมาวางไข่ที่ หัวรันเวย์ของสนามบินนานาชาติจังหวัดภูเก็ตซึ่งไม่มีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ได้เลยการที่เต่ามะเฟืองจะขึ้นมาวางไข่ได้เนี่ยแปลว่าต้องเงียบต้องสะอาดจริงๆแต่คราวนี้เนี่ยมีเต่ามะเฟืองขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยช่วง2เดือนกว่าที่ผ่านมา เราไม่ได้ยินข่าวว่ามีสัตว์ป่ากินถุงพลาสติกจนเสียชีวิตไม่มีข่าวโลมาเกยตื้นตายไม่มีข่าวเต่าเตยเกยตื้นตายเพราะฝีมือมนุษย์หรือว่า สัตว์น้ำนะครับที่เกยตื้นตายเลยช่วง2เดือนมานี้ต้องเรียนว่าไม่มีข่าวเหล่านี้เลยนะครับ
อืม ครับเมื่อสักคุณวราวุธพูดถึงภาพที่สวยงามและผมเชื่อว่าจะเป็นภาพที่ คงจะอยู่ในความทรงจำคุณวราวุธใบนี้อีกนานเลยนะครับและอนาคตเราก็ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้เห็นภาพของฝูง ปลาโลมาพยูนเต่ามาเฟืองที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้แบบนี้อีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าอีกไม่นานคุณวราวุธก็รู้ว่านักท่องเที่ยวเป็นล้านล้านคนก็จะกลับมาเมืองไทยอีกใช่ไหมครับก็คงต้องเตรียมใจรับกับสภาพที่เราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้ คุณวราวุธเองคิดว่ามีทางไหมในฐานะที่
ผมเชื่อว่า
ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่จะพูดคุยกับคนในวงการท่องเที่ยว โดยเฉพาะรัฐมนตรีที่ดูแลท่องเที่ยวว่ามันจะมีทางไหมที่เราจะช่วยกันประคับประคองดูแลสภาพแวดล้อมเราให้มันดีกว่าที่ผ่านมาบทเรียนจากที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคงจะเป็นบทเรียนที่ใหญ่มาก
ผมเชื่อว่าทุกฝ่ายคงเห็นตรงกันหมดนะครับไม่มีใครอยากเห็นธรรมชาติของประเทศไทยโดนทำลายนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงหรือหน่วยงานใดที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนั้นเนี่ยเห็นภาพต่างๆที่เกิดขึ้นมาช่วง2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะเข้าใจกันดีแล้วก็จะเห็นตรงกันว่าคำว่า sustainable tourism หรือว่าการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนจริงๆแล้วคืออะไร
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละแห่งที่ประเทศไทยมีต้องเรียนว่าเปรียบเสมือนเพชรน้ำเอกถ้าเป็นรถก็เปรียบเสมือนรถโรลส์รอยซ์เลยดังนั้นการดูแลการนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวของเราในแต่ละที่นั้นนะครับปริมาณนักท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับหนึ่งในสิ่งที่ผมได้หารือกับทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็คือว่าจากนี้ไปทุกๆปีผมจะขอให้อุทยานแห่งชาติทุกแห่งปิดตัวลงนะครับปีหนึ่งประมาณอย่างต่ำนะครับต้อง
อืม
ไม่ต่ำกว่า2เดือนนะครับแล้วก็อย่างมากนะครับอาจจะมี4เดือนบ้าง5เดือนบ้างตามสภาพอากาศนะครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะประมาณ3เดือนทั่ว
ครับ
เรียกว่าทั่วประเทศไทยแต่ว่าไม่ได้ปิดพร้อมกันทุกที่นะครับจะเวียนกันปิดว่าอุทยานทางทะเลจะปิดตอนนี้อุทยานทางภาคเหนือจะปิดตอนนี้ตอนจะเวียนกันปิดซึ่งจะมีปฏิทินออกมานะครับ
ครับ อืม นี่เป็นนโยบายแล้วเหรอครับท่านรัฐมนตรี
ตอนนี้เป็นนโยบายแล้วก็ได้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนั้นเนี่ยก็กำลัง เรียกว่าร่างปฏิทินหารือกับหลายๆฝ่ายอยู่นะครับว่าควรจะปิดตอนไหนแล้วก็จะปิดเวลาประมาณเท่าไหร่เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเมื่อสักครู่นะครับที่คุณเทพชัยบอกว่าอยากจะเห็นภาพโลมาอยากจะเห็นภาพต่างๆเหล่านั้นผมมั่นใจว่าเราจะต้องได้เห็นอีก
อืม ครับ อืม ครับ
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผืนน้ำไม่ว่าจะเป็น
อืม
ผืนป่านั้นเนี่ยมันคือบ้านของสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ใช่บ้านของเราเราไม่ใช่เป็นเจ้าของผืนป่าเหล่านั้นดังนั้นการที่เราไปเที่ยวบ้านเขาทุกวันทุกวันเนี่ยเจ้าของบ้านควรจะได้พักผ่อนบ้างเหมือนกับถ้าหากว่าเรามีแขกมาเที่ยวบ้านเราทุกวันทุกวันทุกวันไม่ได้พักเลยเราเป็นเจ้าของบ้านเราก็เหนื่อยเหมือนกันถ้าปีละสัก2 เดือน3 เดือนนะครับเราได้พักผ่อนเราได้ enjoy บ้านของเราเนี่ยผมคิดว่าสัตว์ทั้งหลายน่าจะมีความสุขมากขึ้นและที่สำคัญธรรมชาติก็จะได้สามารถฟื้นฟูตัวมันเองอย่างที่เราเห็นในภาพอยู่ในขณะนี้ที่อ่าวมายาเนี่ยนะครับ
หมายความว่าก็จะต้องปรับรูปแบบการท่องเที่ยวในระยะยาวเลยใช่ไหมคะถ้าต้องการที่จะให้ดูแลสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนแล้วความเสี่ยงที่จะไม่เป็นไปตามแผนเพราะว่าจะต้องเลือกเอาระหว่างสิ่งแวดล้อมกับเศรษฐกิจตรงนี้คุณวราวุธเตรียมที่จะพูดคุยกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องหรือว่าคิดว่าจะหาจุดลงตัวได้ตรงไหนบ้างคะ
ต้องเรียนคุณณัฐฐาว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับเห็นด้วยนะครับว่าการที่เราจะรักษา balance ระหว่างการ เรียกว่า ปกป้องธรรมชาตินะครับการอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็การพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจของประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจต่างๆนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมันเปรียบเสมือนขับรถโดยที่เราเหยียบคันเร่งแล้วก็ดึงเบรกมือไปในเวลาเดียวกัน นะครับคือเหยียบคันเร่งก็คือเราอยากจะพัฒนาเศรษฐกิจของเราเรื่องการท่องเที่ยวเพราะเป็นหนึ่งเป็นเรียกว่าเป็นธุรกิจที่นำรายได้เข้าประเทศเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเองเราเปรียบเสมือนเบรกมือที่จะต้องคอยอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้เอาไว้ซึ่งตัวผมเองเนี่ยเราเข้าใจในความจำเป็นที่จะต้องอนุรักษ์แต่ในขณะเดียวกันเราก็เข้าใจในความจำเป็นที่พี่น้องประชาชนที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวหรือแหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยจะต้องทำมาหากินนะครับจึงบอกว่ามันมีเส้นบางๆแล้วจะต้องรักษา balance นี้ให้ดีแน่นอนทำอะไรก็แล้วแต่จะมีคนไม่เสียผลประโยชน์บ้างได้ผลประโยชน์บ้างอันนี้เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงเนี่ยจะต้องคุยกับทั้งผู้ประกอบการแล้วก็คุยกับหลายๆฝ่ายร่วมกันเพื่อหาผลประโยชน์ให้ลงตัวคือว่าต้องอยู่ได้ด้วยแล้วในขณะเดียวกันธรรมชาติสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ต้องอยู่ให้ได้ เพราะว่าเวลาพี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับพี่น้องประชาชนมีรัฐบาลมีสส มีปากกระบอกเสียงเนี่ยคอย voice ความเดือดร้อนนั้นออกมาแต่ในทางกลับกันสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือธรรมชาติเวลาเขาโดนรุกรานเวลาช้างโดนรุกป่าเวลาพยูนนะครับโดนรุกบ้านเขาเขาไม่สามารถไปฟ้องร้องกับใครได้เขาไม่มีปากเสียงที่จะไปบอกใครไปบ่นกับใครได้ฉะนั้นเราต้องเป็นปากกระบอกเสียงให้เขาต้อง balance ให้ดีระหว่างมนุษย์กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เขาเป็นเจ้าของบ้านเหมือนกับพวกเราเหมือนกันครับ
ครับภาพของทะเลที่งดงามมากขึ้นนะครับแล้วก็ การฟื้นคืนสภาพธรรมชาติแล้วก็เนี่ยสัตว์ที่เราเห็นปลาวาฬทุกปลาโลมาฝูงพยูนทั้งหลายเนี่ยแน่นอนเป็นภาพที่เราก็อยากให้มันอยู่กับเรานานๆนะครับโดยไม่มีใครมารบกวนเนี่ย แต่ภาพเหล่านี้คุณวราวุธคิดว่าจะมีส่วนทำให้กระทรวงที่คุณวราวุธดูแลอยู่นี้พูดด้วยเสียงดังมากขึ้นไหมมีน้ำหนักมากขึ้นไหมเพราะเรามีตัวอย่างของภาพให้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าไม่มีใครไปรบกวนมันเนี่ยนี่แหละคือความงามของธรรมชาติที่เราอยากจะคงไว้ละ
อันนี้คุณเทพชัยพูดถูกเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงแค่ระยะเวลา2เดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยทำให้พวกเราทุกคนที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นกรมต่างๆกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกรมอุทยานกรมป่าไม้เนี่ยเราชื่นใจในสิ่งที่ว่านี่คือภารกิจที่เราพยายามทำเจ้าหน้าที่ของกระทรวงทรัพย์ทุกคนนะครับเราเห็นแล้วเราก็ชื่นใจแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปว่าพอเข้าสู่ยุค post covid แล้วเนี่ยเรายิ่งจะต้องทำงานให้หนักขึ้นเพื่อปกป้องสิ่งเหล่านี้เพื่อลูกเพื่อหลานของพวกเรานะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนไปตอนต้นว่าถ้าอยู่ๆมีการประกาศปิดอุทยานแห่งชาติขึ้นมาเพื่อที่บอกว่าจะรอให้ธรรมชาติฟื้นฟูบ้างอะไรบ้างผมเชื่อว่าคงมีแรงต้านมากพอสมควรแต่วันนี้พอผ่านไปเพียงแค่2เดือนทุกคนคนไทยทั่วประเทศได้เห็นแล้วว่า ระยะเวลาเพียงแค่ไม่ถึง2เดือนเนี่ยที่มนุษย์ไม่เข้าไปรุกรานเขาไม่เข้าไปวุ่นวายกับเขาเนี่ยนะครับธรรมชาติฟื้น สัตว์ป่าทั้งหลายมีความสุขเพียงใดบางคนเนี่ยไลน์เข้ามาหาผมส่ง inbox เข้ามาบอกว่าอยากจะให้ปิด6เดือนเลยด้วยซ้ำนะครับบางคนก็บอกอยากจะให้ปิด7เดือนบ้างแต่ผมเองก็บอกว่าอันนี้เราเข้าใจนะครับในมุมมองของการอนุรักษ์แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจของประเทศก็มีความสำคัญไม่แพ้กันดังนั้นการรักษา balance ของทั้งสองฝ่ายนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญจะอนุรักษ์มากจนเกินไปจนทำให้พี่น้องประชาชนรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคก็ไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าให้เที่ยวจนเละก็จะเหมือนอย่างอ่าวมาหยาที่เราเคยเห็นเมื่อหลายปีก่อนนะครับ
อืม ครับ ครับทำไปทำมานี่จะเป็นกระทรวงที่ได้ประโยชน์จากโควิด-19 มากที่สุดเลยนะ
ต้องก็ จริงๆก็ถ้ามานั่งคิดดูเนี่ยผมรู้สึกว่ากระทรวงทรัพย์เป็นกระทรวงเดียวที่ยิ้มออกยามที่โควิดมานะครับแต่ต้องเรียนว่าช่วงที่อุทยานปิดเนี่ยไม่ได้แปลว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนนี่นอนพักหลั่นล้านอนตีพุงสบายผูกเปลยวนอยู่ริมชายหาดนะครับทุกคนเนี่ย พัฒนาแล้วก็ซ่อมแซมแล้วก็กำลังฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อที่ว่าเมื่อเปิดอีกครั้งหนึ่งเราจะดูแลนักท่องเที่ยวอย่างไรเมื่อเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับสถานที่ต่างๆอย่างเช่นทำให้เป็นอารยสถาปัตย์ในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยทุกสถานะได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่กระทรวงทรัพย์เราก็ให้ความสำคัญเช่นกันนะครับดังนั้นเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยในขณะนี้ทั้งซ่อมแซมดูแลผ่านการฝึกอบรมนะครับทำงานกันอย่างหนักไม่ใช่ว่านอนตีพุงอยู่สบายๆในอุทยานแห่งชาตินะครับ
ค่ะในช่วงเวลานี้ยังได้ปิดไปก่อนใช่ไหมคะมีกำหนดหรือยังว่าจะค่อยๆเริ่มเปิดเมื่อไหร่คะสำหรับอุทยานแห่งชาติค่ะ
ต้องเรียนว่าขณะนี้เรายังไม่มีกำหนดนะครับแน่นอนว่าจะเปิดเมื่อไหร่เพราะว่าเรามานั่งคิดว่าถ้าเปิดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย อุทยานแห่งชาติ155แห่งเปิดเนี่ยนะครับก็จะเกิดการเดินทางบางคนก็ขอเหมือนกันบอกว่าขอเปิดเป็นบางอันได้ไหมขอเปิดเป็นบางแห่งได้ไหมปัญหาคือว่าถ้าเปิดเป็นบางแห่งเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นแม่เหล็กอย่างมหาศาลเลยในการดึงให้คนเดินทางข้ามจังหวัดคนเดินทางข้ามภาคนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติวันนี้ผมเปิดอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ขึ้นมา
ครับ
ทุกคนก็จะแห่กันไปที่เขาใหญ่กันหมดไม่ว่าจากเหนือกลางอีสานใต้และผมขอเรียนว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราจะขอไม่เป็นต้นเหตุในการที่จะมีโควิด -19 รอบ 2 ในประเทศไทยนะครับเรายอมไม่ได้เด็ดขาดฉะนั้นอยากจะขอให้เหตุการณ์เนี่ยทุกอย่างกลับเป็นปกติพอปลดล็อกหมดทุกอย่างแล้วเราถึงจะตัดสินใจเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับคือฟังดูแล้วดูเหมือนว่าท่านรัฐมนตรีคงจะต้องการให้แต่ละอุทยานแห่งชาติเนี่ยมีแผนการบริหารจัดการที่ชัดเจนของตัวเองเลยใช่ไหมครับแต่ละแห่งเนี่ยในอนาคตเนี่ย
ทั้งการ ควบคุมปริมาณนักท่องเที่ยว
ครับ
ทั้งการให้การบริการกับนักท่องเที่ยวว่าพอเข้ามาใหม่แล้วหยุดไป2เดือน3เดือนแล้ว
อ่า อืม
กลับมาโอ้ไอ้นี่เปลี่ยนไปโอ้ไอ้นี่ดีขึ้น
ใช่ไหมครับอืม
เจ้าหน้าที่มีศักยภาพมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ผมต้องการนะครับแล้วก็ พอปิดไปแล้ว ทุกๆปีเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาจะต้องมีการทำให้ดีขึ้นทุกปีทุกปีไม่ใช่ปิดไปแล้วเปิดมาก็เหมือนเดิมไม่ใช่ปิดไปแล้วเปิดมาก็เหมือนเดิมนะครับดังนั้นการปิดเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญพอสมควรนะครับ
ครับ ใช่ใช่ ครับ อืม
ก็อาจจะได้เห็นแนวทางใหม่ในการบริหารทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ในช่วงโควิด-19 และก็น่าจะเป็นแนวทางในระยะยาวด้วยนะคะ
ครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับโควิด -19 มาเป็นเหมือน reset switch เป็นเหมือนสิ่งที่ธรรมชาติเนี่ยเขาส่งสัญญาณมาว่าถึงเวลาแล้วที่มนุษย์ทั้งหลายจะต้องปรับผมเคยพูดตอนที่เข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีครั้งแรกนะครับว่าเรามาคืนสมดุลให้กับธรรมชาติเสียดีกว่าก่อนที่ธรรมชาติเขาจะปรับสมดุลของเขาเองเหมือนกับในหนังเลยนะครับน้ำท่วมโลกบ้างอะไรบ้างโควิด
อืม
-19 เนี่ยสภาพไม่ต่างกับหนังที่เราดูกันมาหลายเรื่องเลยธรรมชาติกำลังส่งสัญญาณที่สำคัญให้กับเราเราแปลสัญญาณนั้นออกหรือไม่และเรากำลังจะทำอะไรเพื่อใช้เหตุการณ์นี้ให้เป็นบทเรียนให้กับเราแล้วก็ใช้โอกาสซึ่งผมถือว่าเป็น once in a lifetime opportunity เนี่ย
อืม
ในการที่จะมาพัฒนาประเทศไทยของเราครับ